สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับพี่น้องกำลัง เกิดหยังขึ้นอีกครับ
ยึกสองรอบเลยยึกสองรอบเลยน่ะ
เกิดหยังขึ้นอีกแล้วกำลังแก้ไขปัญหาเรื่อง <laughs> ผู้สั่งกระแส
นั่นน่ะคัตเตอร์ระบาดเนี่ยเขาเรียกดอก
มันขาดเตะ โอ้มันหลุด
ปาดไหมรู้
โอ้เจ้าหมุนขาด
เดี๋ยวขาดเตือนมันไม่ได้หนุกนี่น่ะหมุนไม่กันดีๆ
ดีแล้วบอกแบบเขาเตะไปเขาเตะมามึงอย่าไปเฮ็ดมึงยาก
เดี๋ยวเขาเตะ
บ่เลี้ยวบิน
มันต้องเก่าวันนี้มันน้ำหายากเลยดิ
คัตเตอร์อยู่เรื่องรถหกล้อของกูล่ะ
เนี่ยครับจานแบ่งกับเรากำลัง
ไปเข้าไปเรา
แก้ไขระบบ
เนี่ยแม่ไก่เลยเนี่ย
เรากำลังแก้ไขระบบไฟนะครับ จากนั้นก็สิสตาร์ทเครื่องปั่นเช็คระบบแล้วครับ <laughs> จานแบงจานแบงลืมยังก่อนจานแบงลืมขันสายเก่า <laughs> โอ้
โอ้ตั้งมาจานเดียว
<laughs> เนี่ยแก้ไขปัญหาแล้วเรียบร้อย จากนั้นก็สิ สตาร์ทเครื่องปั่นแล้วครับ เพราะว่าระบบไฟเครื่องเวทีเฮา เสร็จเรียบร้อย จานเลือดครับ <laughs> นี่ครับจานจังโอ้จานโดโอ้ย
ครับ
จานโด จานโดทีมลุงปิยะนะครับ ลุงปิยะ ยังก็ลำเพลินโชว์ Official ดิ
แอนครับ
<laughs> ทีมแอดมินลุงปิยะครับ สวัสดีครับพี่เบนสวัสดีครับ นี่ครับ ไอ้ปอมแปมครับ ไอ้ปอมแปมเล่าจมอย่างบ่ครับนี่ครับ เล่าจมอย่างของเรา <laughs> เราจมอย่างบ่ครับว่างั้น
มันคือสังกะรีวัดแถบไพ่กระเป๋าเนี่ย
กระเป๋ายาครับ
เอกลักษณ์แห้ง เวลากินเขาไป
บัวครับเดี๋ยวจะน้อยจังสิไปกิน เดินระบบไฟของก็แล้ว
เวลานอนใส่
ผมนอนอยู่รถตู้ ลำโพง
เป็นในพ้นมึงคลิปดีปะ
ดีครับเริ่มเรื่อยๆครับเกือบ ใกล้ได้ความสำเร็จแล้ว
สู้ไปสู้ไป
เนี่ยครับฝากช่องกับ
นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะนักร้องแล้วแอบแฝงมาเป็นอันมือแสก
ไอ้ปอมแปม
เสียงคนเนียงก็ดีค่ะ เมื่อนั้นก็นึกว่าเอา
นี่ครับ อาจารย์นักดนตรีก็กำลังครับกำลังติดตั้ง เครื่องดนตรีเพื่อจะ check sound ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30 4 โมงกว่าๆ ระบบจอเราก็แล้วแล้วครับ เหลือเช็คระบบแล้วก็ จะได้เอาคานขึ้น นี่ครับเรามาเบิ่งการต่อ smoke
ลืมต่อสมุก
บู นี่
เอาฝากกันเลยสิ
ระบบ บูสเตอร์ นี่ครับ โอ้คืออยู่ไกลแท้ <laughs>
จัดสิ่ง ทำงานอย่างสบาย ไปว่ามือเล่นกับ
มื้อเร่งก็เร่งคัก
เมื่อยใช้กัน
มันสิมีปัญหาแต่มื้อที่มันมีน้ำล่ะ
แม่น
เนาะ
ครับฝนตก
<laughs>
เป็นตลอด
แม่น
มาไปเนี่ยมาหาดูยังนะมาหาดู
ไปแล้วครับ
เนี่ยพวกเจ้าบ่หมุนอัน นี้ให้มันลงล็อกนี่เห็นบ่มันบ่ดังแก๊กว่าหั้น แม่นมันก็เลยบ่ออก นี่ครับกำ
เช็คดีๆไม่มีกล้อง
ลังต่อสโมกครับเพราะว่าสโมกฝั่งหนึ่งเสร็จแล้ว นี่อันที่มัน พุ่ง จวดๆขึ้นอันหน้าเวทีอะครับ ตัวนี้แหละครับ อันตัวมันพุ่ง จวด <laughs> นั่งกอดเขา <laughs> กินข้าวแล้วติ อ้าย
ยัง
ยัง
อย่ามาเอิ้นอ้ายเด้
<laughs> นี่ครับสโมกอีกตัวหนึ่ง จานจ้างเรา มี <laughs> จานเวียง เอื้อนจานนั่นเอิ้ดเอาน้ำยาตัวนั้นมาเนี่ย เหลือง <laughs> ว่าแล้วอ่ะ <laughs> จ้างใส่น้ำยาพิษ เหลืองไว้ห่วยเลยเนี่ย โอ้ ยังว่าโอ้ยยัง
ไอ้แม็ก เอาไอ้เนี่ยอย่าง โอ้ยไว้แห่งย่างแบบจะร้อนอะไรวะ จะร้อน
เดี๋ยวไปเอามาให้ ครับ จ้างวางยาอีกแล้วไปเอาน้ำยา <laughs> ใส่น้ำยาสโมกผิดโตน่ะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง มันต้องใส่ น้ำยาคนละแบบครับของสโมก
ของแท้ครับ
นี่
น้ำยาสูตรผสมครับ
อันนี้ <laughs> สูตรผสม ว่าแม่นดีเซลกับเบนซิน
แม่นครับ
เทใส่กัน
ใสเงี้ยวเลย
โอ้
วายุน้ำยาที่มันหายไปใส่ถังนึง
เออ ข้อยก็ว่ามันเหลืออยู่นะเพราะว่ามันเติมมาตั้งแต่มื้อเปิดวงแหมอันนี้แหม
เจ็บ
บ่เปลืองปานใด พู้นน่ะ ว่า
สมพอควันมันจางละกันนะ
<laughs>
สมพอควันมันจาง
บอกผิดคนแล้วใส่น้ำยา <laughs>
น้ำยาเลย ผมว่าอยู่น้ำยามันคือเป็นสีเหลืองๆไงนี่มันคือผมเป็น
อันนี้เราก็เหลือแกนร้อนหนึ่งบัดนี้ เสียงเครื่องปั่นสตาร์ทแล้ว จานซิ่งครับเครื่องปั่นสตาร์ทแล้วบ่ครับ อันเปิดตู้โหลดให้นะครับ เอาเมียนใหญ่ขึ้นเลยครับเพราะว่าอันลูกน้อยมันเอาขึ้นแล้ว เอาหมุนไว้นะครับ
ไปเด้อครับไปเด้อไปเด้อ เปิดไฟเปิดไฟเด้อ
เอา
เกิดมาให้โยกตรงนี้นะครับเปิดตัวครับ
นี่ครับเขาพี่น้องครับเขาเปิดระบบไฟไปเปิด เรียบร้อย อันนี้ครับ จันโด ไปเปลี่ยนขึ้นเจ้าได้กด enter บ่หัน เจ้าบ่ได้กด enter บ่ตอนเปลี่ยนนั่นน่ะ ไปกด enter แม่นแล้วเจ้ากดอยู่เจ้าเปลี่ยนเป็นนั่น เจ้าตาล เจ้าเปลี่ยนอยู่เจ้าเปลี่ยนเป็นนั่น255แล้วกด enter มันบ่ขึ้นเลยบัดนี้ จะได้ไปเปิดบอร์ดแล้วครับ เบิ่งครับ เราเอาอีกคลิปหนึ่งแล้วครับ <laughs> พอครับพอ นี่ครับทีมไฟเสร็จแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวสิตอนเปิดบอร์ดสิมาลงอีกคลิปหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ